สวัสดีครับ FC ทุกๆท่านนะครับ และก็ FC ท่านใหม่ๆ ที่เพิ่งเข้ามาดู ทางช่องของเรานะครับ วันนี้ ก็จะเป็น ล่างอย่างเดียวนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับดูหัวข้อนะครับแล้วก็ดูที่หน้ากระดาษนะครับ เพื่อ พูดสลับนะครับต้องเกริ่นไว้ก่อนนะครับ FC นะ วันนี้ล่างนะครับ ก็เมื่อวันเสาร์เช้าก็คลิปที่ผ่านมาก็จำวันผิดไปอีกหนึ่งวันแล้วนะครับ ว่าจะลง ของสูตรล่างวันเสาร์ แต่ที่ทำคลิปที่ผ่านมาเป็นวันเสาร์เช้านะครับลืมนะครับลืมขออภัยนะครับวันนี้ก็ เลื่อนมาอีกสักหนึ่งวันนะครับเป็นวันอาทิตย์วันจันทร์นะครับ ก็ เอามาลงให้ FC ดูนะครับ มาครบล่างก่อนนะครับมาครบล่างก่อนเพราะว่า ไอ้สูตรนี้เขา หลุด นะครับเขาหลุดไป ก็หลุดตัวเดียวนะครับหลุดตัวเดียว ก็2งวดติดก็เลย เปลี่ยนเอาอีกสูตรหนึ่งที่เดินนะครับมาลงให้ FC ก็เป็นนั้นว่าอีกสูตรหนึ่งก็ เพิ่งสูตรที่ลงให้ใหม่ก็หลุดไปนะครับ หลุด วันนี้ มันหลุดตัวเดียวนะครับ FC นะหลุดตัวเดียวนะครับ ก็ ทั้งสองสูตรเลยนะครับเวลาหลุดเขาจะไม่หลุดทั้งหมดนะครับหลุดตัวเดียว วันนี้ ตัวนี้มาครบล่างนะครับ ก็เป็นของ มาครบ ล่าง มาครบ ล่างนะครับ งวดที่1เดือน10 68ตรง กับวัน พุธนะครับตรงกับวันพุธนะครับ ก็ดูเลขกำลังวัน เลขเด่นกำลังวันประกอบด้วยก็ได้นะครับ FC นะ สูตรนี้ จะได้ตัวไหนมั่งวันนี้นะครับเวลาเขาหลุดนะฮะทั้งสองสูตรเขาจะหลุดแค่ตัวเดียวนะครับ หลุดตัวเดียว สูตรนี้หลุดติดกัน2งวดนะครับก็ เอากลับมาให้ FC นะฮะเขากลับเดิน ก็เอามา ฝาก FC กันต่อนะครับ ก็ลองดูนะครับว่างวดนี้เขาจะ มาครบ2ตัวเหมือนเดิมไหมนะครับเพราะว่าทุกสูตรมันไม่ได้หลุดทั้งหมดนะครับส่วนใหญ่ก็จะหลุดไป1ตัว สูตรนี้เราก็จะใช้อยู่ไม่กี่หลักนะครับ ก็เอางวดที่ผ่านมาของงวดที่ผ่านมาเลย นะครับ งวดที่ผ่านมาเลย รางวัลที่1นะครับ0 7 4 6 4 6และก็3ตัวหน้านะครับ3ตัวหน้าครั้งที่1ก็7 4 0นะครับ3ตัวหน้าครั้งที่2 5 1 2นะครับก็เอา3ชุดนี้นะครับ รางวัลที่1แล้วก็3ตัวหน้า ครั้งที่1 3ตัวหน้า ครั้งที่2นะครับ ก็จะใช้ ตัว มาคำนวณกันนะครับ ใช้หลักหมื่นนะครับ หลักหมื่น2ครั้งนะครับ หลักพัน2ครั้ง หลักสิบบนนะครับ3ครั้ง หลักร้อย ครั้งที่1นะครับ3ตัวหน้าครั้งที่1 1ครั้งนะครับ หลักหน่วย อีก1ครั้ง3ตัว หน้าครั้งที่2ใช้หลักสิบ1ครั้ง หลักหน่วย 1 ครั้งนะครับ ทั้งหมด คำนวณ ก็จะใช้อยู่ 7 หลักนะครับ 7 หลักนะครับจาก รางวัล คำนวณใช้มา 7 หลัก 7 หลัก ใช้ 7 หลักนี้นะครับผลลัพธ์ได้เท่าไหร่ ก็ เอามาบวกนะครับตัวคงที่ ใช้ที่เลข 2 นะครับ เลข 2 เป็นตัวคงที่ทุกครั้งนะครับ ก็รวมก็จะได้ 8 ตัวเอามารวมกันนะครับ มาบวกกันดูเลยนะครับ ก็ ผลลัพธ์ออกมาสูตรนี้จะได้ตัวไหน สูตรนี้จะได้ตัวไหน สูตรนี้จะได้ตัวไหน เดี๋ยวเราจะเอามาตัว ดับล่าง 98% เอาแบบนี้ดีกว่านะครับเดี๋ยวเราก็จะมาคัดกับที่ลงไว้ให้ก่อนหน้านี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับทุกคอมเมนต์นะฮะ ที่แสดงความคิดเห็นอะไรมาก็ขอบคุณทุกท่านนะครับเพราะว่า มันเป็นเหมือน สภาหนึ่งนะครับเพียงแต่ว่าเราไม่ได้คุยกันสดนะครับก็ ขอขอบคุณทุกคำแนะนำและคำชม คำติเตือนนะครับก็ FC ก็ บอกว่าให้ เอาเป็นดับไปเลยอย่างนี้เราก็เรียกเอาแบบสั้นๆไปเลยนะครับตัวดับงวดนี้ดับ 98% นะครับ แบบสูตรอย่างตัวนี้นะครับเราขอให้เขาเดินนะครับเราก็จะได้ลดต้นทุนไป นะครับเยอะนะครับหลายสิบคู่นะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะคำนวณจากสูตรนี้ แล้วมาดูนะครับว่าตัวเลขตัวไหนที่ออกมาแล้วจะ มีชนกับเลขตัวลดต้นทุนนะฮะ ถ้าเขาเดินต่อนะครับ ดังนั้นเราก็มาบวกกันเลยนะครับ7นะครับหลักหมื่น 2 ครั้งนะครับก็เป็น4นะครับ หลักพัน4 บวกกัน2ครั้งก็ได้8นะครับ4บวก8ก็เป็น12นะครับ12หลัก10หลัก10 3ครั้งนะครับ3ครั้งนะครับ ก็ได้12เหมือนกันนะครับก็เอาตัวท้ายนะฮะตัดตัวท้ายเลยนะครับ4บวก8นะ4บวก8บวก2นะครับ <coughs> ทั้งหมดนะครับทั้งหมดเราก็ได้12บวก2ก็เป็น14นะครับเอาตัวท้ายนะครับ14 14บวก7ก็เป็น21ก็ได้1นะครับ1มาบวก0ก็ยังได้1เหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิม1บวก1เป็น2 2บวก2ก็เป็น4นะครับ ได้4ทั้งหมด7หลักนะครับได้4ก็เอามาตัวคงที่2นะครับ4บวก2ก็เป็น6นะครับดังนั้น สูตรนี้จะได้ผลลัพธ์มากี่ตัวเราจะใช้กี่ตัวมาดูกันนะครับ เราจะใช้กี่ตัวมาดูกันเลย ก็ได้6นะครับ ได้6ก็ เอาเริ่มต้นเลยนะครับก็ได้6มาก็คือเลข6 1ตัวนะครับ ก็สูตรนี้ เรียงไปเลยนะครับไม่มีการบวก2บวก3บวก4บวกไปนะครับก็บวก1 1 1ไปเลย ให้ครบนะครับ ให้ครบ8ตัวนะครับ6 7 8 9แล้วก็10นะฮะ10ก็คือ0นะครับ11 12 13ทั้งหมดสูตรนี้เราจะใช้8ตัวนะครับ แต่ก็เอาพูดแบบขำๆนะ FC นะ ก็มี เคยมีสายแวะ มาหลายรอบนะครับสำหรับสูตรไหนที่ ได้8ตัว7ตัวอย่างนี้นะฮะเขาก็จะบอกว่า โอ้ก็ 80% ไปแล้ว หมาก็ให้ถูกเคยมีนะครับแต่แอดแคปไว้แต่ก็ไม่อยากเลยเพราะว่า เขาเป็นแค่สายผ่านนะครับ เพราะว่าตรงนี้นะฮะสูตร มันคำนวณออกมา มันก็เหมือนกับการสุ่มการรันดอมนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะอยู่ตำแหน่งไหนนะตำแหน่งนี่หมายถึงว่า สูตรนี้คำนวณมาเริ่มต้นได้ที่6เรายังไม่รู้ว่า 6เนี่ยมันจะมาไหม หรือ 6 7 8 4 ตัวแรกไม่มามันจะมาอยู่4ตัวหลัง3ตัวหลังอย่างนี้ที่เป็นเด่นนะ ก็ ทุกสูตรก็มีคำบรรยายและการค้นหานะครับ สายแวะเขาก็จะเป็นอย่างนั้นนะฮะ คนว่างๆนะครับ อันนี้คือขำๆเบื้องต้นนะครับ FC นะ สูตรนี้เราได้8ตัวแต่ใน8ตัวนี้นะครับ ถ้า ทางช่องของเรา นะฮะก็จะเน้นเป็นสูตร ก็เอาคำเดิมไปก่อนนะครับสูตรลดต้นทุนนั่นแหละครับเลขลดต้นทุนคู่ลดต้นทุนอย่างนี้นะฮะ 98% เราก็เอาพวกตัวรอง ก็แล้วแต่ FC ท่านไหนจะเรียกนะฮะบางท่านก็เรียกแบบนี้นะครับ วันนี้ก็ต่อไปนี้ก็คือเอาตัวดับของงวดนี้เอา 98% นะครับเอากระชับขึ้นมานะครับก็ขอขอบคุณ FC ที่ ช่วย เราก็เหมือนกับเป็นการพูดคุยกันนะครับแต่ว่าไม่ออกเสียงกันแค่นั้นเองพิมพ์ตัวหนังสือมา วันนี้ก็จะตัดให้เลยนะครับเดี๋ยวตัวดับที่ไม่มายากของงวดนี้จะเป็นตัวไหนก็ เราจะยังไม่เอาสูตรมาเพราะว่ามันจะเยอะนะครับเพราะว่า FC หลายๆท่านก็ เวลาออกมาเยอะๆก็จะลายนะฮะลายตาตาลาย วันนี้ได้สูตรนี้ได้8ตัว 8 ตัวนะครับก็จะคัดตัวเด่นออกมาเลยนะครับที่เหลือก็คือตัวดับตัวลดต้นทุนนั่นเองนะครับของงวดนี้นะครับขอให้เขาเดินต่อนะครับขอให้เขาเดินต่อ งวดนี้ใน8ตัวนี้นะครับ เราก็ จะมีตัวที่ เด่นก็จะมี7ครับผม7นะครับ7 1 8 3ตัวนี้นะครับก็จะเด่นและก็0อีก1ตัวนะครับ ถ้าสูตรทุกสูตรที่เป็นสูตรลดต้นทุนสูตรมายากสูตรดับนะครับถ้าเขาเอาอยู่ นะครับก็ จะมี8ที่หลายๆสูตรไม่มี8นะครับ0และ1และ3ก็ยัง มีนะครับยังมี บางสูตรมีเข้ามาที่เป็นสูตรดับนะครับของงวดนี้นะครับ ก็ทุกอย่างก็อยู่ในพื้นฐานความเป็นจริงนะครับ 98% ดังนั้นงวดนี้ จะจับชุดเด่น4ตัวนี้นะครับ3นะครับ3นี่ก็วันนี้ก็ ถือว่าเป็นตัวรองนะครับ FC นะที่เหลือก็ เป็นตัวดับไปเลยนะครับเป็นตัวดับไปเลย3นี่ก็ ถ้า จะเอา1คู่นะครับจะจับให้1คู่ทีนี้ก็แล้วแต่ FC ท่านไหนชอบนะครับเพราะว่า3นี่มันก็ ก้ำกึ่งเหมือน0และ1นะครับ3ถ้าจับชุดมา ก็เรียงไปเลยนะครับ FC นะ มันก็จะมี0 0 0นี่ก็ ถ้าตามสูตรนะครับก็จะ เป็นอยู่ในสูตรของหลัก10นะ FC นะถ้าสูตรหลักหน่วยเขาเดินต่อนะครับก็จะมี 0 1นะครับจับให้1ชุดนะครับที่เหลือถ้า FC จะชอบ นะครับ0ไปเป็น0 7 0 8 0อะไรก็ลองจับดูนะครับวันนี้ แอดจะเอาตัวที่ จับชุดว่าค่อนข้างเด่นนะครับก็จะมี 3 1นะครับ3นะครับถ้าใครรักแอดจะเอามาให้1ชุดเพราะว่าถ้าสูตรตัวนั้นเขายัง เดินต่อนะครับสูตรดับเขาจะ เป็นตัวรองก็ จะมาใหม่นะครับ3 1 0 1และ3 1นะครับ ที่เหลือนะครับ ที่เหลือก็จะเป็น1นะครับ7 1 7 1 8นะครับ1 7 1 8 1 7 1 8นะครับก็ ขออภัยนะครับ FC นะ ตรงนี้ เป็น17และก็18ทุกตัวนะครับถ้า FC ชอบนะครับก็กลับชุดได้นะครับ ในสูตรนี้กลับตัวกลับชุดได้นะครับ18 7 8นะครับ7 8 ทั้งหมด จะอยู่ นะครับก็5ชุดเด่นชุดนี้นะครับ0131ตรงนี้ก็ กลับ ถ้าใครชอบก็กลับได้นะครับ71นะครับ และก็81 87กลับให้3ชุดนะครับ FC นะถ้าชอบนะครับ ก็ เน้นนะครับ ที่ชอบเป็นส่วนตัวเลยนะครับ 17นะครับ FC นะ17 1771นะครับ เด่นก็จะมี4ตัวนี้นะครับ FC นะที่เหลือถ้าสูตรดับสูตรลดต้นทุนงวดนี้เอาอยู่นะครับก็มี2มี6มี9นะครับ3 ก็ยังมี เป็นบางตัวถ้าชอบถ้า FC ท่านไหนชอบก็ลองดูนะครับสูตรนี้ก็เอามาฝาก FC นะครับได้เลข8ตัวแต่ เราตัดไปให้นะครับตัดไปให้ เอาไว้ คำนวณมาให้ดูนะครับคำนวณมาให้ดู ว่าใช้กันกี่ตัวนะครับขอให้เขามานะครับ FC นะ ขอให้เขามา ตัวที่ไม่เน้นก็ขอให้เขา อยู่ตามสูตรนะครับขอให้เขามา4ตัวนี้ นะครับ4ตัวนี้ขอให้เขามานะครับ ขอให้เขามา4ตัวนี้ ก็จับชุดกันนะครับ0ก็ ถ้า หลัก10นะครับถ้าหลัก10เขายังเดินนะฮะก็เดินมาหลัก10ทีนี้ FC ชอบก็จับชุด ใส่ตัวไหนก็ลองดูนะครับวันนี้แอด จับใส่01นะครับ01เน้น17 71นะครับ อีกตัวนะครับ18ทั้งหมดนี้นะครับก็ ขอให้เขาเดินต่อนะครับสูตรมาครบล่าง ของวันที่1เดือน8เดือน10นะฮะขออภัยวันนี้ก็มีหลุดอีกแล้วนะครับ วันที่1เดือน10ปี68วันพุธนะครับวันพุธ ทุกอย่างนะครับเหมือนเดิม 98% อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับก็ FC ชอบตัวไหนก็ลองดูนะครับก็ ขอขอบคุณ FC นะครับ ที่ติดตามกันมานะครับและก็ FC ท่านใหม่ๆที่ ชอบแนวทางของทางช่องเราในการนำเสนอก็กดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทางช่องเราด้วยนะครับ เดี๋ยว สูตร แต่ละสูตรนะครับแล้วก็ อาจจะใกล้ๆวันนะครับใกล้ๆวันที่สลากรัฐบาลไทยเราจะออกก็ สัก3วัน อะไรพวกนี้นะฮะเราค่อยมา ดูอีกทีหนึ่งนะฮะเพราะว่าอาจจะ หาสูตรหาคำนวณหลายๆสูตรมาฝาก FC นะครับแต่สูตรนี้ ก็เดินนะครับของปีนี้นะครับของปีนี้เขาหลุด นะฮะ เอามาให้ฝากมาให้ดูนะครับ เดี๋ยวสายแวะเขาจะบอกว่ามั่วนะครับ นี่คือเบื้องหลังนะครับ ก็จะมีของงวดนี้นะนี่คือเขาหลุดเขาก็จะมาตัวเดียว นะครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับงวดที่ผ่านมาเขากลับเข้ามาอีกสูตรเขากลับไปหลุดนะครับที่เอาลงให้งวดที่ผ่านมานะครับสูตรนี้นะครับ มันจะมีประวัติอะไรไว้นะครับ FC นะ เดี๋ยววันนี้ก็ลงมาให้ FC ดูตรงนี้ก่อนนะครับเราขอให้เขาเดินต่อนะครับแล้วก็ เลขเด่นก็ขอให้อยู่ใน4ตัวนี้นะครับ4ตัวนี้นะครับ ใน4ตัวนี้ และขอให้เขามานะครับวันนี้ก็ กล่าวคำว่าสวัสดีครับผมเจอกันคลิปต่อไปครับ